นิทานปรัชญาจีน เรื่อง กลิ่นสาบเสื้อของบิดา ในยุคสมัยโบราณอันยาวนาน ณ หมู่บ้านเล็กๆ เชิงเขาไท่ฮัง มีครอบครัวหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ผาสุก ผู้เป็นพ่อออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ด้วยการเป็นช่างตีเหล็กทุกวัน ตั้งแต่รุ่งอรุณจนถึงย่ำค่ำ มือหยาบกร้านเพราะการจับค้อนและทั่ง ใบหน้ามีร่องรอยความเหนื่อยล้า และเสื้อผ้าก็เปื้อนคราบดำจากเขม่าไฟและเหงื่อไคล แต่จิตใจของเขาเปี่ยมล้นด้วยความรักและความปรารถนาที่จะให้ลูกเมียได้อยู่อย่างสุขสบาย ฝ่ายแม่ผู้เป็นภรรยาเป็นสตรีที่เฉลียวฉลาดและใจเย็น ส่วนลูกสาวเพียงคนเดียวผู้มีนามว่าหมิงหลิง เติบโตขึ้นมาในสภาพที่สุขสบาย ไม่เคยต้องเผชิญกับความยากลำบากใดๆ วันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์คล้อยต่ำลง หมิงหลิงช่วยผู้เป็นแม่เก็บเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว เพื่อนำไปซัก กล่องเสื้อผ้าของทุกคนถูกจัดวางรวมกันบนพื้นยก เว้นแต่เสื้อของบิดา หมิงหลิงผู้มีจมูกไวพลันขมวดคิ้ว แล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงรังเกียจว่า ท่านแม่เจ้าคะ เสื้อของท่านพ่อมีกลิ่นเหม็นสาบมากนัก ข้าไม่อยากให้เอาไปซักรวมกับเสื้อผ้าของพวกเราได้ไหมเจ้าคะ ผู้เป็นแม่ไม่กล่าวว่าอันใด เพียงแต่หยิบเสื้อของสามีขึ้นมาอย่างเบามือ แล้วพาลูกสาวไปยังห้องรับแขกอันกว้างขวาง นางวางเสื้อของสามีไว้บนโต๊ะไม้จันทันอันหอมกรุ่น แล้วเดินเข้าครัวกลับออกมาพร้อมกับผลไม้แสนหวาน และน้ำชาชั้นดีที่หมิงหลิงชอบดื่ม มาวางไว้เคียงข้าง เสื้อตัวเก่าขาบนั้นดูราวกับเป็นสิ่งแปลกปลอมบนโต๊ะอันงดงาม จากนั้น ผู้เป็นแม่จึงหยิบเสื้อของบิดาขึ้นมาแล้วยื่นให้หมิงหลิงพลางกล่าวว่า ลูกลองดมเสื้อของบิดาอีกครั้งสิ กลิ่นเป็นอย่างไร ชอบหรือไม่หมิงหลิงรับเสื้อมาด้วยความลังเล พอดมกลิ่นสาบจากเหงื่อที่แห้งกรัง ก็ทำหน้ายุยี่แล้ววางลงทันที เหม็นยิ่งนักเจ้าค่ะ ข้าไม่ชอบเลย ผู้เป็นแม่ยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วรินน้ำชาใส่ถ้วยให้ลูกสาวพลางถามว่า แล้วกลิ่นหอมจากชาถ้วยนี้ล่ะ ลูกชอบหรือไม่ มิงหลิงดื่มน้ำชาอย่างเอร็ดอร่อย หอมและชื่นใจยิ่งนักเจ้าค่ะ ข้าชอบที่สุดเลย ผู้เป็นแม่ยิ้มกว้างขึ้นอีก แล้วหยิบสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนออกมาจากลิ้นชัก เธอค่อยๆเปิดหน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยตัวอักษรจางๆ และคราบเปื้อนจากหมึกเขียนให้ลูกสาวดู ลูกลองดูสมุดบัญชีเล่มนี้สิ แม้จะไม่มีกลิ่นหอม แต่ลูกชอบมันหรือไม่ มิงหลิงเห็นตัวเลขที่บันทึกไว้ในแต่ละบรรทัด ทั้งค่าอาหาร ค่ายาสำหรับแม่เมื่อเจ็บป่วย และค่าใช้จ่ายต่างๆของตนเอง เธอยิ้มกว้าง ชอบเจ้าค่ะ เพราะมันทำให้ข้าได้กินอาหารที่ชอบ และซื้อเสื้อผ้าที่ข้าอยากได้ ผู้เป็นแม่ถามต่อ แม้กลิ่นจะไม่มี แต่ยังชอบ เพราะมันมีคุณค่าใช่หรือไม่ มิงหลิงพยักหน้าตอบว่าใช่เจ้าค่ะ ผู้เป็นแม่จึงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น ลูกจงฟังให้ดีนะหมิงหลิง หากลูกรังเกียจกลิ่นสาบเสื้อของบิดา ลูกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ดื่มน้ำชาหอมกรุ่น และได้สัมผัสกับความสุขเหล่านี้เลย เพราะทุกสิ่งที่ลูกมี และทุกความสุขที่ลูกได้รับในตอนนี้ ล้วนมาจากหยาดเหงื่อและแรงกายของบิดา กลิ่นสาบเหงื่อที่ติดอยู่บนเสื้อคือร่องรอยความภาคเพียรที่บิดาแบกรับไว้เพื่อครอบครัวของเรา การยอมทนความร้อนจากเตาหลอม ทนความหนาวเย็นจากลมหนาว และความเจ็บปวดจากการทำงานหนัก ล้วนเพื่อแลกมาซึ่งความสุขสบายของลูกและแม่ ผู้เป็นแม่พูดต่อ หากลูกไม่อยากซักรวมกับเสื้อของบิดา นับตั้งแต่นี้ไป ลูกต้องซักเสื้อผ้าของตนเอง เพราะการซักเสื้อผ้าให้สะอาด การพับให้เรียบร้อย และการจัดเก็บให้เป็นระเบียบก็คือการรับผิดชอบต่อตัวเองเฉกเช่นเดียวกับที่บิดาต้องรับผิดชอบชีวิตของครอบครัว การได้มาซึ่งความสุขใดๆในชีวิต ล้วนต้องมีใครสักคนยอมแบกรับความลำบากไว้เบื้องหลัง ความมั่งคั่งใดๆที่ได้มา ล้วนมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของคน ผู้ที่รับแต่ผลประโยชน์โดยไม่เห็นคุณค่าของความพยายามของผู้อื่นย่อมเป็นผู้ที่ขาดซึ่งสติปัญญา และในที่สุดก็จะหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอ นิทานเรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการเลี้ยงดูบุตรธิดา แต่ยังเป็นดั่งปรัชญาชีวิตที่ฝากไว้ให้คนรุ่นหลังได้ใคร่ครวญว่า การเลี้ยงดูบุตรธิดานั้นไม่ใช่แค่ให้สิ่งที่ดีที่สุด แต่ต้องสอนให้พวกเขารู้จักความรับผิดชอบ และเห็นคุณค่าของการกระทำของผู้อื่น เพื่อที่พวกเขาจะได้เติบโตเป็นผู้ที่มองโลกในมุมที่กว้างขึ้น และไม่เป็นคนที่เอาแต่รับผลประโยชน์โดยไม่รู้ค่าของความพยายามของผู้อื่นอย่างแท้จริง นิทานปรัชญาจีน เรื่อง ที่เก่า คำถามเดิม ณ อาสมหยกขาวที่ตั้งอยู่บนยอดเขาชิงเฉิง มีอาจารย์เฒ่าผู้มีนามว่า หลี่เฟิง ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์แห่งยุค ท่านเป็นผู้คงแก่เรียนและมีความเมตตา แต่เมื่อกาลเวลาล่วงเลยไป ร่างกายก็ร่วงโรยไปตามวัฏฏะสงสาร ผิวหนังเหี่ยวย่นราวกับกระดาษสาที่ถูกทิ้งไว้กลางแดด ผมและคิ้วขาวโพลนดุจปุยเมฆในฤดูหนาว และดวงตาก็พร่าเลือน จนมองเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจนนัก วันหนึ่ง เสี่ยวหาน บุตรชายเพียงคนเดียวผู้เดินทางไปร่ำเรียนวิชาการค้าในเมืองหลวง เป็นเวลาหลายปี ได้กลับมาเยี่ยมเยียนบิดาผู้ชรา เสี่ยวหานเป็นบุรุษที่เฉลียวฉลาด มีความรู้กว้างขวางและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตระกูล ยามบ่ายของวันนั้น สองพ่อลูกนั่งจิบชาและสนทนากันอยู่ที่ศาลาไม้ริมสวนไผ่ ที่เคยเป็นสถานที่โปรดของพวกเขาในวัยเยาว์ ลมพัดเอื่อยๆ พัดพาเสียงใบไผ่เสียดสีกันเป็นเสียงดนตรีอันไพเราะ ทันใดนั้น อาจารย์หลี่เฟิงมองไปยังเบื้องหน้าด้วยสายตาที่พร่าเลือน พลางชี้นิ้วที่เหี่ยวย่นไปยังวัตถุสีดำที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆอยู่ไกลๆ แล้วเอ่ยถามบุตรชายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า ลูกเสี่ยวหาน นั่นอะไร ดูลางๆเหมือนเงาอะไรบางอย่าง เสี่ยวหานเงยหน้าขึ้นมองตามสายตาบิดา แล้วตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า อ๋อ ท่านพ่อ นั่นคือวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ในทุ่งหญ้าหลังอาสมขอรับ ผ่านไปเพียงชั่วครู่ เมื่อวัวตัวนั้นยังคงเดินวนเวียนอยู่บริเวณเดิม อาจารย์หลี่เฟิงก็ถามขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนไม่ต่างจากเดิม เสี่ยวหาน นั่นอะไรเล่าลูก เสี่ยวหานขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่เริ่มมีความหงุดหงิดระคนอยู่ วัวตัวเดิมนั่นแหละขอรับท่านพ่อ ยังไม่ไปไหนเลย ท่านถามซ้ำอีกแล้วนะขอรับ เวลาผ่านไปอีกไม่ถึงอึดใจ สายตาที่พร่าเลือนของบิดาผู้ชรา ก็หันกลับไปมองยังจุดเดิม แล้วเอ่ยคำถามเดิมออกมาเป็นครั้งที่สาม เสี่ยวหาน นั่นอะไรอีกล่ะลูก คราวนี้เสี่ยวหานไม่อาจเก็บอารมณ์ไว้ได้อีกต่อไป เขาตวาดเสียงดังขึ้นมาทันที ท่านพ่อ วัวขอรับ วัว วัวตัวเดิมนั่นแหละ ท่านนี่ ช่างหลงลืมและเลอะเลือนได้ถึงเพียงนี้ เหตุใดจึงถามแต่คำถามเดิมๆซ้ำๆซากๆไม่สิ้นสุด อาจารย์หลี่เฟิงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขายังคงมองไปยังบุตรชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก แต่ในแววตานั้นมีร่องรอยของความเศร้าสร้อยปกคลุมอยู่ เสี่ยวหานเห็นดังนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ เขาเดินออกไปจากศาลาอย่างอารมณ์เสีย โดยไม่หันกลับมามองบิดาอีกเลย เมื่อถึงยามพลบค่ำ เสี่ยวหานเดินกลับเข้ามายังอาสมเพื่อรับประทานอาหารเย็น เขาไม่เห็นบิดาอยู่ที่โต๊ะอาหาร จึงเดินไปยังห้องพักของท่าน และได้พบอาจารย์หลี่เฟิงนั่งเหม่อลอยอยู่บนเตียง ข้างๆ มีม้วนกระดาษโบราณเล่มหนึ่งที่เปิดค้างอยู่ ซึ่งเป็นสมุดบันทึกประจำวันของบิดา เสี่ยวหานไม่รอช้า เขาค่อยๆหยิบม้วนกระดาษขึ้นมาเปิดอ่านอย่างถือวิสาสะ บรรทัดสุดท้ายที่เขียนด้วยลายมือที่สั่นเทาและไม่เป็นระเบียบนัก มีใจความว่า เมื่อ 30 ปีที่แล้ว ในวันที่อากาศแจ่มใส เราได้พาลูกชายตัวน้อยผู้เป็นที่รักยิ่งของเราไปนั่งอยู่ที่ศาลาในสวนหลังบ้าน เขาเพิ่งจะเริ่มหัดพูดได้ไม่นาน และเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ในทุกสรรพสิ่ง พลันมีวัวตัวหนึ่งเดินผ่านมา เสี่ยวเสี่ยวหานชี้นิ้วเล็กๆไปที่วัวตัวนั้น แล้วถามว่า พ่อ นั่นอะไร เราตอบด้วยรอยยิ้ม วัวไงลูก เวลาผ่านไปเพียงชั่วอึดใจ เขาก็ถามคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็น10 ครั้ง พ่อ นั่นอะไร เราตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเช่นเดิม วัวไงลูก เขายังคงถามคำถามนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็น10 ครั้ง เราไม่รู้สึกเบื่อหน่ายเลยแม้แต่น้อย เรากลับรู้สึกดีใจที่ลูกชายของเราให้ความสนใจในตัวเรามากถึงเพียงนี้ เราตอบคำถามเดิมๆซ้ำๆอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะนั่นคือเสียงของชีวิตที่สอนให้เราได้รัก เสี่ยวหานอ่านมาถึงตรงนี้ น้ำตาที่แห้งเหือดไปนาน พลันเอ่อล้นออกมาจนไม่อาจจะหยุดได้ เขานั้นย้อนไปถึงวัยเด็ก ที่บิดาคอยอุ้มชู และตอบคำถามที่ไม่สิ้นสุดของเขาด้วยความอดทนและความรักใคร่ จากนั้นเขาก็มองกลับมายังปัจจุบันที่เขาเอง กลับกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถอดทนต่อคำถามเพียงไม่กี่ครั้งของบิดาได้ เขานั่งคุกเข่าลงข้างๆเตียงของบิดาผู้ชราอย่างช้าๆ แล้วก้มหน้าลงกราบเท้าด้วยความสำนึกผิดในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป อาจารย์หลี่เฟิงสัมผัสได้ถึงหยาดน้ำตาที่หยดลงบนเท้าของท่าน ท่านค่อยๆ เอื้อมมือที่สั่นเทาขึ้นมาลูบศีรษะบุตรชายอย่างอ่อนโยน เสี่ยวหานเงยหน้าขึ้นมามองบิดาด้วยดวงตาที่แดงก่ำและกล่าวว่า ท่านพ่อ ลูกขออภัยที่โง่เขลา ลูกไม่เห็นคุณค่าของความรักที่ท่านมีให้ ลูกขอโทษที่ทำให้ท่านต้องเสียใจ อาจารย์หลี่เฟิงยิ้มอย่างอบอุ่น แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เบาหวิว แต่เต็มไปด้วยความหมายว่า ลูกรัก ความรักของพ่อไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทน พ่อเพียงต้องการให้ลูกได้เรียนรู้ว่า หากจิตใจของมนุษย์เต็มไปด้วยความหงุดหงิด ไม่รู้จักอดทนและเห็นแก่ตนเอง ก็จะทำให้สายตาที่เคยเห็นความรักกลับพร่าเลือนไป และสิ่งที่เหลืออยู่ก็จะมีเพียงความว่างเปล่า คำถามในวันนี้ไม่ใช่คำถามจากปากของพ่อ แต่เป็นคำถามจากดวงจิตของพ่อที่กำลังเรียกร้องหาความรักจากลูก และหากลูกไม่สามารถอดทนฟังคำถามเพียงไม่กี่ครั้งนี้ได้ แล้วลูกจะสามารถรับมือกับปัญหาที่ใหญ่กว่าในชีวิตได้อย่างไร นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เสี่ยวหานได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เขากลับมาดูแลบิดาด้วยความรักและความเอาใจใส่ และเลิกยึดติดกับความสำเร็จทางโลกอีกต่อไป เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและอบอุ่นอยู่กับบิดาที่รักจนถึงวาระสุดท้ายของท่าน นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้เราตระหนักว่า หากเราไม่เห็นคุณค่าของความรักและการเสียสละของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ให้กำเนิดของเรา เราก็จะไม่มีวันมีความสุขที่แท้จริงได้ การดูแลเอาใจใส่ผู้ที่เลี้ยงดูเรามาด้วยความอดทนและความรัก ไม่ใช่ภาระหน้าที่ แต่คือหนทางแห่งการสร้างจิตวิญญาณของเราให้แข็งแกร่งและสมบูรณ์ขึ้น เปรียบดั่งต้นไม้ที่ไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ หากปราศจากรากแก้วที่มั่นคง และแสงแดดที่อบอุ่นที่คอยหล่อเลี้ยง นิทานปรัชญาจีนเรื่องถ้วยเก่ากับคนแก่ เมื่อครั้งกาลก่อน ณ แว่นแคว้นอันไกลโพ้น มีครอบครัวหนึ่งตั้งรกรากอยู่ในเรือนไม้ใหญ่ สามีภรรยาผู้ขยันขันแข็ง อาศัยอยู่ร่วมกับอาม่าผู้ชราภาพ และบุตรชายตัวน้อย ผู้มีแววเฉลียวฉลาด อาม่าผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ผิวหนังเหี่ยวย่นตามวัย เส้นผมสีเงินยวงประปรายไปทั่วศีรษะ แต่ที่น่าสังเกตคือ มือของอาม่าสั่นเทาอยู่ตลอดเวลา ดุจใบไม้ที่ต้องลม อาการมือสั่นนี้สร้างความลำบากให้แก่อาม่ายิ่งนัก โดยเฉพาะเมื่อยามครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันที่โต๊ะอาหาร ทุกครั้งที่อาม่ายกชามข้าวขึ้น น้ำแกงมักจะหกเลอะเทอะเป็นทางยาว บางครั้งชามก็หลุดมือตกลงพื้นแตกกระจาย สร้างความหงุดหงิดให้แก่ลูกสะใภ้ผู้รักความสะอาดยิ่งนัก ลูกสะใภ้เอ่ยปากบ่นกับสามีหลายครั้งหลายครา ท่านพี่ ฉันไม่อาจทนเห็นความสกปรกเช่นนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ข้าวที่ควรจะชวนรับประทานกลับกลายเป็นสิ่งบาดตาบาดใจไปเสียสิ้น สามีได้แต่เงียบงัน ไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์เช่นไร เพราะอาการมือสั่นของมารดาเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเขา กระทั่งวันหนึ่งหลังจากถูกภรรยาบ่นเซ้าซี้ไม่หยุดหย่อน สามีจึงตัดสินใจด้วยความจำนน ในมื้อค่ำวันนั้น โต๊ะอาหารสำหรับอาม่าถูกจัดแยกออกไปอยู่มุมห้อง มีเพียงเก้าอี้ไม้ตัวเก่า กับถ้วยชามที่บิ่นแตก และมีราคาถูกที่สุดวางอยู่ตรงหน้า อาม่ามองดูถ้วยชามที่เคยถูกสงวนไว้สำหรับคนใช้เมื่อครั้งอดีต ด้วยความปวดร้าวในดวงจิต น้ำตาหยดใสไหลอาบแก้มที่เหี่ยวแห้ง เธอรู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังถูกผลักไสออกจากโลกของลูกหลาน และต้องเดียวดายในห้วงแห่งความเหงาเงียบงัน ภาพความหลังในวันวานฉายชัดเข้ามาในความทรงจำ อาม่านั่งนิ่งดุจรูปปั้นไม้ เธอหวนคิดถึงวันที่อุ้มชูลูกชายด้วยสองมือที่ยังคงแข็งแรง เมื่อยามลูกไม่สบาย ก็ป้อนยาป้อนข้าวทั้งคืนโดยไม่เคยปริปากบ่นถึงความเหนื่อยยาก เมื่อลูกชายเติบโตและพบเจอปัญหาในชีวิต เธอก็เป็นที่ปรึกษาและช่วยคลี่คลายทุกครั้งไป แต่บัดนี้สองมือที่เคยเลี้ยงดูลูกชาย กลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างความรำคาญใจให้แก่ลูกสะใภ้และเป็นเหตุผลให้เธอต้องถูกทอดทิ้งอย่างโดดเดี่ยว
หลายวันต่อมา รอยยิ้มบนใบหน้าของอาม่าก็เริ่มจางหายไป ราวกับถูกลบเลือนด้วยกาลเวลา มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและหม่นหมอง หลานชายตัวน้อยของอาม่าผู้เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสายตาอันบริสุทธิ์ และจิตใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตา จึงเดินเข้ามาใกล้ๆ และพูดกับอาม่าด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน อาม่าขอรับ กระผมรู้ว่าอาม่าเสียใจมากที่ท่านพ่อและท่านแม่ทำเช่นนี้ แต่กระผมมีวิธีที่จะทำให้อาม่าได้กลับมาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับพวกเราอีกครั้ง ประโยคนี้เปรียบดั่งแสงสว่างที่ส่องมาในความมืดมิดของอาม่า ความหวังจึงเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง หญิงชรามองหน้าหลานชายด้วยความประหลาดใจ และไถ่ถามถึงหนทางนั้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หลานชายยิ้มเล็กน้อย แล้วกระซิบแผนการให้แก่อาม่าฟัง เย็นนี้ขณะที่กำลังทานอาหาร ให้ลองทำชามข้าวตกแตกโดยไม่ตั้งใจ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระผมเอง อาม่าตกใจไม่น้อย แต่เมื่อเห็นแววตาที่มุ่งมั่นของหลานชาย จึงตัดสินใจทำตามที่เด็กน้อยบอกอย่างไม่ลังเล เมื่อถึงเวลาอาหารเย็น อาม่าจึงยกถ้วยข้าวเก่าที่เต็มไปด้วยรอยบิ่นขึ้นมา แล้วแสร้งทำเป็นว่ามันหลุดมือ ถ้วยที่เต็มไปด้วยรอยร้าวร่วงลงสู่พื้น แตกเป็นเสี่ยงๆ ลูกสะใภ้เมื่อเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นเตรียมจะเอ่ยคำต่อว่า แต่ก่อนที่คำพูดจะหลุดออกจากปาก หลานชายก็ชิงพูดขึ้นเสียก่อน ด้วยเสียงที่ใสซื่อและเต็มไปด้วยความห่วงใยว่า อาม่าขอรับ ทำไมทำชามแตกเสียหมดเลย ถ้วยพวกนี้กระผมกะว่าจะเก็บเอาไว้ให้คุณแม่ใช้ตอนที่แก่แล้วเหมือนอาม่า คำพูดของเด็กน้อยทำให้ลูกสะใภ้ถึงกับหน้าซีดเผือด ราวกับถูกน้ำเย็นสาดเข้าใส่ เธอเพิ่งได้ตระหนักถึงความจริงอันเจ็บปวดว่า การกระทำของเธอนั้นได้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เธอได้เพาะปลูกลงในใจของลูกชาย และในวันข้างหน้าเมื่อเธอแก่ชราลง เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นก็คงจะงอกงาม และนำผลกรรมที่เธอได้ก่อไว้มาสู่เธอเอง ด้วยความเจ็บปวดเช่นเดียวกันกับที่อาม่าต้องเผชิญในวันนี้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมา โต๊ะอาหารของครอบครัวก็กลับมาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น อาม่าได้กลับมานั่งร่วมโต๊ะกับทุกคนอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าที่หายไปนาน ก็กลับมาประดับอยู่บนใบหน้าของเธออีกครั้ง ความสุขที่แท้จริงได้กลับคืนมาสู่เรือนไม้ใหญ่ และทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป ตราบจนสิ้นอายุขัยของพวกเขา
นิทานปรัชญาจีน เรื่อง ก้อนหินแห่งปัญญา ณ วัดต้ากงที่ตั้งอยู่บนยอดเขาไปหู ซึ่งปกคลุมด้วยสายหมอกอันสงบเงียบ มีพระอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรม นามว่า อี้ชิง ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์ผู้รอบรู้ในหลักธรรมของพุทธศาสนา มีศิษย์ผู้หนึ่ง นามว่า เสี่ยวหลง ซึ่งเป็นเณรน้อยผู้เฉลียวฉลาด แต่เต็มไปด้วยความสงสัยในคำถามแห่งชีวิต เขาหมั่นเพียรถามอาจารย์อี้ชิงอยู่เสมอว่า สิ่งใดเล่า คือคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์เรา พระอาจารย์ อี้ชิง ไม่เคยให้คำตอบที่ตายตัวแก่เขา แต่เพียงยิ้มอย่างอ่อนโยน และให้คำชี้แนะเป็นในๆอยู่เสมอ วันหนึ่ง พระอาจารย์อี้ชิง เดินออกมาจากห้องทำสมาธิ พร้อมกับก้อนหินก้อนหนึ่งที่มีลักษณะแปลกตา เป็นหินที่ขรุขระไม่เรียบเนียน และมีสีเทาปนดำดูไม่น่าสนใจนัก พระอาจารย์อี้ชิง ยื่นก้อนหินก้อนนั้นให้เสี่ยวหลง แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สงบว่า เสี่ยวหลง เจ้าจงนำก้อนหินก้อนนี้ไปเร่ขายยังตลาดสามแห่ง แห่งแรก คือตลาดนัดกลางหมู่บ้าน แห่งที่สอง คือตลาดค้าทอง และแห่งสุดท้าย คือตลาดอัญมณี ขอให้เจ้าจงสังเกตราคาของมันอย่างถี่ถ้วน แต่จำไว้ว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องขายมันออกไปจริงๆ เสี่ยวหลงรับคำสั่งด้วยความงุนงง เขาไม่เข้าใจว่าก้อนหินธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่ง จะสามารถสอนอะไรเขาได้ แต่ด้วยความเคารพในคำสั่งของอาจารย์ เขาจึงเดินทางลงจากเขาไปสู่ตลาดนัดกลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ที่ชาวบ้านนำเข้าของเครื่องใช้ต่างๆ มาแลกเปลี่ยนกัน เมื่อเสี่ยวหลงนั่งลงณแผงลอยเล็กๆ แล้วนำก้อนหินออกมาวางไว้บนผ้าสีขาว พ่อค้าขายผักคนหนึ่ง เดินผ่านมาเห็นก้อนหินที่เรียบและใหญ่ จึงเสนอราคาให้2ตำลึง อีกผู้หนึ่ง เห็นว่าหินก้อนนี้น่าจะนำไปทำเป็นลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักได้เป็นอย่างดี จึงให้ราคาถึง10ตำลึง เสี่ยวหลงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ก้อนหินธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่ง จะมีราคาถึงเพียงนี้ เขาจึงรีบนำก้อนหินกลับไปรายงานอาจารย์อี้ชิงที่วัดด้วยความยินดี เมื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดจบ พระอาจารย์อี้ชิงเพียงแต่กล่าวว่า เจ้าจงนำหินก้อนนี้ไปเร่ขายอีกครั้ง อย่างตลาดค้าทอง ซึ่งเป็นที่ที่คนมากมายนำทองคำและของมีค่ามาซื้อขายกัน เสี่ยวหลงปฏิบัติตามคำสั่งของอาจารย์ เขาเดินทางไปยังตลาดค้าทอง แล้วนำก้อนหินก้อนนั้นออกมาวางไว้บนโต๊ะ พ่อค้าขาทองคนหนึ่ง มองดูหินก้อนนั้นอย่างละเอียดด้วยความสงสัย แล้วเสนอราคาให้1,000ตำลึง จากนั้นราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นเป็น10,000ตำลึง จนกระทั่งจบลงที่ราคา100,000ตำลึง เสี่ยวหลงแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง ว่าก้อนหินก้อนเดียวจะมีราคาพุ่งสูงขึ้นถึงเพียงนี้ เขารีบกลับมาที่วัดเพื่อรายงานผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมายให้อาจารย์ฟัง ทว่า พระอาจารย์อี้ชิง กลับไม่มีท่าทีประหลาดใจเลยแม้แต่น้อย ท่านเพียงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ดีมากเสี่ยวหลง พรุ่งนี้เจ้าจงนำก้อนหินก้อนนี้ไปเร่ขายยังตลาดอัญมณี ซึ่งเป็นตลาดที่ผู้คนซื้อขายเพชรพลอย และสิ่งของมีค่าหายาก
เสี่ยวหลงเดินทางไปตามคำสั่งของอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเขานำก้อนหินออกมา ผู้คนในตลาดต่างพากันมองก้อนหินก้อนนั้นด้วยความสงสัย พ่อค้าอัญมณีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง มองก้อนหินอย่างถี่ถ้วน เขาสังเกตเห็นรอยแตกและรอยหักที่เหมือนกับก้อนหินธรรมดาทั่วไป แต่เมื่อเขาใช้เครื่องมือขนาดเล็กส่องดู เขาก็พบแร่ธาตุที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่ภายในอย่างไม่น่าเชื่อ ทันใดนั้น ราคาของก้อนหินพุ่งขึ้นพรวดพราดไปเรื่อยๆ จาก100,000ตำลึง เป็น200,000ตำลึง 300,000ตำลึง จนกระทั่งมีนักสะสมผู้หนึ่ง ซึ่งเข้าใจผิดว่าเสี่ยวหลงไม่ยอมขายก้อนหิน เพราะยังไม่ได้ราคาที่เหมาะสม จึงเสนอให้เสี่ยวหลงตั้งราคาขึ้นมาเองตามใจชอบอย่างไม่อั้นได้เลยว่าจะขายที่ราคาเท่าไหร่ เสี่ยวหลงได้แต่อธิบายต่อผู้คนที่สนใจซื้อก้อนหินว่า เขาทำตามคำสั่งอาจารย์ จึงไม่อาจขายก้อนหินออกไปจริงๆได้ เขารีบเดินทางกลับวัดด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจเป็นที่สุด เมื่อกลับมาถึงวัด เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อาจารย์ฟังอย่างกระตือรือร้นว่า ท่านอาจารย์ขอรับ ในตลาดอัญมณีผู้คนต่างพากันให้ราคาก้อนหินนี้อย่างมหาศาล พวกเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดา แต่เป็นหินที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุหายากที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่ภายใน และตอนนี้ราคาของก้อนหินพุ่งขึ้นไปจนไม่มีขีดจำกัดแล้วขอรับ พระอาจารย์อี้ชิงฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ยิ้มอย่างพึงพอใจ ท่านมองไปยังเณรน้อยเสี่ยวหลงที่กำลังเบิกบานกับผลลัพธ์ที่ได้ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยเมตตาว่า นั่นก็ใช่แล้วเสี่ยวหลง ที่ข้าไม่อาจสอนเจ้าได้ว่าชีวิตมีคุณค่าเพียงใด เพราะนั่นจะเป็นการตีราคาชีวิตของเจ้าผ่านมุมมองภายนอก ไม่ต่างจากการตีราคาก้อนหินก้อนนี้
ก้อนหินก้อนนี้มีคุณค่าเพียงแค่10ตำลึง เมื่ออยู่ท่ามกลางตลาดนัด แต่เมื่ออยู่ในตลาดค้าทอง คุณค่าของมันก็เพิ่มขึ้นเป็น100,000ตำลึง และในตลาดอัญมณี คุณค่าของมันก็ประเมินค่าไม่ได้เลย เพราะคุณค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ราคาที่ผู้คนประเมินให้ แต่คุณค่าที่แท้จริงของมันคือสิ่งที่อยู่ภายใน ดังนั้น ชีวิตของมนุษย์ก็เช่นกัน หากเจ้าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ไร้ซึ่งปัญญาและความดีงาม ผู้คนจะประเมินคุณค่าของเจ้าจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่หากเจ้าเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยคุณธรรมและปัญญา ผู้คนจะมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเจ้า แท้จริงแล้วคุณค่าของมนุษย์ทุกคนไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มันอยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ที่ว่าเราจะค้นพบคุณค่าภายในที่ซ่อนอยู่หรือไม่ ดังนั้นจงอย่าให้สายตาของผู้คนมาตัดสินคุณค่าในตัวเจ้า แต่จงใช้ปัญญาของตนเองค้นหาคุณค่าที่แท้จริงภายในให้กระจ่างเถิด นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เสี่ยวหลงก็ไม่เคยถามอาจารย์อี้ชิงเรื่องคุณค่าของมนุษย์อีกเลย เขามุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรและเรียนรู้หลักธรรม เพื่อค้นหาคุณค่าที่แท้จริงภายในจิตใจของตนเอง และเขาก็ได้กลายเป็นพระภิกษุผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญาและความเมตตา เฉกเช่นเดียวกับอาจารย์ของเขา